ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนายช็อปในรายการ Darkblack แพคมาเล่าสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของ Hippogriff สัตว์ลูกผสมระหว่างม้าและกริฟฟินนะครับเรื่องราวและความเป็นมาของ Hippogriff จะเป็นอย่างไรเชิญไปชมกันได้เลยนะครับ Hippogriff เป็นสัตว์ครึ่งกริฟฟินครึ่งม้าหัวปีกขาหน้าและเล็บเหมือนเหยี่ยวลำตัวและขาหลังเป็นม้าความสามารถของ Hippogriff คือบินระยะทางไกลที่ระดับสูงๆในภาษาเปอร์เซียเรียกมันว่า senmurv ซึ่งมีลักษณะผสมระหว่างสุนัขหรือสิงโตและนกตัวใหญ่โดยธรรมชาติของกริฟฟินและม้าเป็นศัตรูกัน Hippogriff ซึ่งเป็นลูกผสมระหว่างสัตว์ทั้งสองจึงเป็นสัญลักษณ์ของการทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ Hippogriff เป็นสัตว์ในตระกูลเดียวกันกับกริฟฟินหรือกริฟฟอนถิ่นอาศัยของมันอยู่ในแถบคาบสมุทรบริเวณเทือกเขาฟิเฟียนซึ่งเจ้า Hippogriff นี้เป็นสัตว์ลูกครึ่งระหว่างกริฟฟินตัวผู้กับม้าตัวเมียดังนั้น Hippogriff จึงมีหัวปีกและขาหน้าเป็นกริฟฟินแต่ช่วงท้ายลงไปเป็นม้า Hippogriff เป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่และทรงพลังมากมันสามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยความเร็วเหนือแสงอีกทั้งมนุษย์ยังสามารถนำมาฝึกให้เชื่องได้ด้วยโดยใช้เป็นหน่วยลาดตระเวนตามภูเขาสูงนอกจากนี้ Hippogriff ยังเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งเหลือเชื่อและความรักที่เป็นไปไม่ได้เพราะโดยธรรมชาติแล้วตัวกริฟฟินชอบกินม้าดังนั้นม้ากับกริฟฟินก็ต้องเป็นศัตรูกันแต่มันดันมีลูกออกมาเป็นตัว Hippogriff เอาล่ะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของ Hippogriff สัตว์ลูกผสมระหว่างม้าและกริฟฟินนะครับหากท่านใดชมคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับโอกาสหน้าผมจะมาพูดถึงเรื่องอะไรมาคอยติดตามชมกันแต่สำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ